ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับสาวชลคนรักสมุนไพรเช่นเคยนะคะ วันนี้สาวชลก็มีเป็นสมุนไพรที่เป็น ผลไม้พื้นบ้านนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บมะกอกฝรั่ง ไปทำพริกเกลือนะคะ ไปทำพริกเกลือกิน วันนี้ก็เลยถ่ายคลิปมาให้แฟนคลิปแฟนคลับได้รับชมนะคะว่ามะกอกฝรั่งเป็นผลไม้บ้านๆมีประโยชน์อย่างไรนะคะ เดี๋ยวจะ เก็บเอาไปทำพริกเกลือกิน พูดถึงพริกเกลือกับ มะกอกรสเปรี้ยวๆนะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะน้ำลายสอเลยนะ มะกอกฝรั่งเนี่ยปล่อยให้แก่จะจัดรสชาติอร่อยมากนะคะ ต้องรอให้เขาแก่จะจัดแล้วนะ มันจะมีรสเปรี้ยวรสกรอบนะคะ ยิ่งเราเอาไปปอกแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นแล้วก็มาทำเฉาะเฉาะแช่ตู้เย็นไว้ให้เย็นๆ มาทำพริกเกลือกินแซ่บเวอร์เลยนะคะ พูดแล้วก็น้ำลายไหล วันนี้ก็เลยแวะ แวะมาบอกกล่าวนะคะ คนที่ชอบกิน มะกอกฝรั่งนะคะ ว่ามีสรรพคุณอะไรดีๆนะคะ วันนี้เราก็จะมารู้สรรพคุณดีๆของมะกอกฝรั่งที่เรากินกันนะ เนื้อผลมีรสเปรี้ยวฝาดหวานชุ่มคอนะคะ เป็นยาบำบัดโรคธาตุพิการ หรือน้ำดีไม่ปกตินะคะ ผลช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีนะคะ ผลช่วยลดไขมันในเลือด ผลสุกมีรสเปรี้ยวอมหวานใช้รับประทานแก้กระหายน้ำได้ดี และช่วยทำให้ชุ่มคอนะคะ เปลือกมีรสฝาดเย็นนะคะ เปรี้ยวเป็นยาแก้ร้อนใน ช่วยดับพิษกาฬค่ะนะคะ มะกอกเมื่อนำ เมล็ดมะกอกนะนำเอาไปสุมไฟให้เป็นถ่านแล้วก็นำไปแช่กับน้ำใช้ดื่มกินแก้กระหายนะ แก้ร้อนในนะคะ น้ำคั้นจากใบใบของมะกอกนะคะเอาไปยาหยอดหูแก้ปวดหูได้ดีนะคะ เมล็ดมะกอกเมื่อนำไปสุมไฟเป็นถ่านแล้วนำมาแช่กับน้ำใช้ ดื่มแก้หืดหอบ แก้สะอึกได้ดีนะคะ เนี่ยค่ะ รู้ไหมประโยชน์เยอะมากเลยนะคะ ส่วนเปลือกก็มีสรรพคุณแก้สะอึกนะคะ ช่วยแก้โรคบิด โดยการกินเนื้อกินผลนี่แหละช่วยนะคะ เรื่องโรคบิด ช่วยแก้โรงท้องมวน ปวดท้องมวนค่ะ เป็นยาระบายนะคะ ประโยชน์ของมะกอกฝรั่งที่เรากินกันทุกวันทุกวันนี่เรายังไม่รู้เลยนะคะ ว่าประโยชน์เขาเยอะขนาดนี้ วันนี้ยังไงทางสาวชลก็ขอตัวไปเก็บมะกอกฝรั่ง เพื่อจะไปทำพริกเกลือกินนะคะ วันนี้ จะเก็บเอาไปฝากลูกๆด้วย เพราะลูกๆมีน้องมี มีน้องนะคะ ท้องก็เลยจะแวะมาเก็บมะกอกฝรั่งไปฝาก ก็เลยแวะมาให้เพื่อนๆรับชม สรรพคุณของมะกอก